ด้วยนะครับ FC เนาะ เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องราวต่างๆนะครับ ในเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ก็เยอะแยะนะครับนะ ตอนนี้นะครับ ก็ได้ข่าววงในนะครับนะ <laughs> นะ ได้ข่าววงในว่าจะมีการออกหมายนะครับ ออกหมายนะ เร็วๆนี้ coming soon นะ เร็วๆนี้นะครับ FC ได้ข่าวนะครับว่าภายในสัปดาห์นี้แหละนะ แอดว่านะ รู้เรื่องนะ สัปดาห์นี้น่าจะมีผลแล้วล่ะ ภายในสัปดาห์นี้น่าจะเร็วๆ ไวๆ นะครับนะ หลายๆ เรื่องราวที่บางครั้งเราก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย มันก็ปรากฏออกมาเรื่อยๆ นะ ปรากฏออกมาทีละอย่างสองอย่างนะครับนะ ใครที่เขาจะเป็น เอาคนมาเป็นคนที่ว่ากระจายออกมาอีกทีเนี่ยก็รอดูกันต่อไปนะครับ เรื่องดังๆ อยู่นะครับ เรื่องดังๆ นี่ก็ไม่ได้ไกลอื่นหรอกนะครับ ก็อยู่ละแวกนี้บ้างนะครับ อยู่ที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง ตอนนี้เราติดตามข่าวสารนะ มันจะมีอยู่สองที่หลักๆ นะครับ FC นะ ที่ กทม. แล้วก็ที่ 4 ก นะครับนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่หลักๆ ที่เราติดตามกันไป ติดตามกันมาหลายหลายวันแล้ว หลายเป็นสัปดาห์ เป็นนะ เป็นสัปดาห์ที่ 2 ที่ 3 มาแล้วล่ะนะ มันก็ยังความคืบหน้าก็เป็นไปได้อย่างช้าที่สุดอะ คือพูดง่ายๆ ว่ามันก็ช้านะ เพราะว่ามันเข้าสู่ระบบไง ระบบมันจะเร็วไม่ได้นะ <laughs> กินข้าวเที่ยงหรือยัง เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องข้าวเที่ยงนะครับ อันนี้มันก็บ่ายแล้วเนาะ แต่แอดจะรวบทีเดียวเลย ระหว่างข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวบทีเดียวนะ รวบเข้าหาเลย ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ได้ข่าวนะ เดี๋ยวเราจะคุยถึงเรื่องไหนก่อนดีกว่านะครับ เรื่องหมายนะครับ หมายเนี่ย แอดได้ข่าววงในมานะครับ FC นะว่าโอกาสที่จะออกหมายภายในสัปดาห์นี้มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่ามันก็นานมาแล้วล่ะนะครับ 2-3 สัปดาห์มาแล้วเนาะ เพราะมันจะนานไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะอะไร เพราะมันชัดเจนไง เพราะมันชัดเจนนะครับ นะครับ เพราะมันชัดเจนนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ คิมจองมึนเลยนะ <laughs> คุณเกษมเราจะได้เฮอีกแล้วใช่ครับผมว่าไม่รู้ว่าเฮหรือไม่เฮนะแอดก็คือ มันเป็นการกระทำ เราจะไปว่าอะไรใครไม่ได้ทั้งนั้นมันเพราะมันเป็นการกระทำเรื่องทุกทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นมันก็คือการกระทำของเขาเองนั่นแหละ ถูกไหมนะ การกระทำแต่เก่าก่อนสะสมเอาไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆมันก็จะปรากฏออกมาให้เห็นนั่นแหละ FC เพราะฉะนั้น คนทำดีมันย่อมได้ดี ไม่เกิน 1-2 วันนี้ถูกต้องครับผมคุณกาญจนาแอดก็เดาว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า คือยิ่งเอาไว้นานอ่ะมันก็ยิ่งไม่ดีอ่ะเพราะว่า มันก็คือ มันจะทำให้อะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะไงเพราะฉะนั้นก็คือต้องรีบอ่ะต้องรีบหน่อยแล้วก็รายละเอียดก็ต้องเยอะด้วยนะครับการที่เก็บข้อมูลการที่ เขาสืบหาหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันเชื่อมโยงไปคนนู้นคนนี้แอดว่ามันไม่ใช่แต่เพียงคนเดียวนะมันน่าจะมีหลายคนนะ <laughs> นะมันน่าจะมีเป็นองค์กรนะครับใช่ครับผมกรรมคือการกระทำนะ แอดบอกได้เลยกรรมคือการกระทำ กรรมล้วนๆใช่ไหมคือการกระทำ FC นะแอดบอกได้เลยว่าการกระทำนี่แหละ เขาทำยังไงก็ได้แต่ผลเขาอย่างนั้นแอดว่านะ แล้วเรื่องราวต่างๆก็จะได้ผุดขึ้นผุดขึ้นนะ ถูกต้องครับคุณนุสรานะครับมันเป็นกระบวนการจริงๆ ก็บอกแล้วไงทำคนเดียวมันทำไม่ได้หรอกนะมันต้องทำเป็นกระบวนการยิ่งลงลึกยิ่งเห็นชัด ลงลึกก็ต้องเห็นชัดเห็นตัวละครเพิ่ม มันคาบเกี่ยวกับใคร ก็คนนั้นแหละคาบเกี่ยวกับใครก็คนนั้นแหละเอาพูดง่ายๆ หนีออกทางธรรมชาติ ยังนะ แอดเชื่อได้ว่านะ FC นะเรื่องใหญ่แบบนี้นะ แอดเชื่อได้ว่าเรื่องใหญ่แบบเนี้ย มันต้องมีคนประกบ นะ มีหน่วยงานนะครับที่นอก นะเขาจะประกบอยู่แล้ว เขาจะ save FC แอดบอกได้เลยเขาจะ save เขาจะประกบเลย เขาจะดูเลยว่าเป็นอะไรยังไงคือหายไปทั้งสองคนอย่างเงี้ยนะ ยากแล้ว อย่าลืมว่า เจ้าหน้าที่นะเขาเก่งนะถ้าเขาจะทำจริงๆเนี่ย บอกได้เลยว่าเก่งยอมรับเลยนะครับว่า ตามหาคนหายนะ <laughs> หายจริงๆหายจริงๆ คือถ้าพูดง่ายๆนะถ้าเขาไม่เข้าข้อหรือไม่ผิดไม่อะไรเนี่ยโอ้ยเขาออกมานะเขาชอบออกสื่ออยู่แล้วถูกไหมล่ะ คือมันผิดสังเกตไหมตามหลักคนเราที่เขาออกสื่อประจำเนี่ยออกสื่อแทบทุกวันเนี่ย ถ้าวันไหนไม่ได้ออกเนี่ยนะมันก็ดูเหมือนก็จะ เป็นเรื่องผิดปกติไหม ถูกไหม มันเป็นเรื่องผิดปกตินะคนที่เขาเคยออกทุกวันทุกวันเนี่ยวันเว้นวันเนี่ยทีเต็มที่ก็แค่วันสองวันเว้นเนี่ยนะ ไม่เกินกว่านี้ เขาก็จะออกอีกแล้วเดี๋ยวออกเรื่องนู้นออกเรื่องนี้นะครับจะมีการมาพัวพันยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ตลอดแต่ ช่วงนี้นะหายไปเลย <laughs> หายไปจากสารบบอ่ะ สารบบในโซเชียลหายไปเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันมีคนอยู่แล้วแอดบอกได้เลยมันมีคนที่เข้ามาเฝ้ามีคนเขาคอยระวังมีคนเข้าคอยพูดง่ายๆคอย สอดส่องความเคลื่อนไหวอยู่แล้ว นะ เขาไม่โง่หรอกปัจจุบันเนี่ยเขาก็ safe ป้องกันการหนีนะครับบอกตรงนะ safe ป้องกันการหายตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะหายไปไหนอ่ะ มีคนคอยซุ่มอยู่ ในเมื่อพอออกหมายปุ๊บนี่ภาพเลย FC ออกหมายปุ๊บนี่จู่โจมเลย <laughs> นะ เขายังไงเขาก็ตะล่อมให้อยู่ภายในอยู่แล้วนะตะล่อมให้อยู่ในภายในอยู่แล้วเขาไม่ออกไปนอกหรอกนะออกไปนอกมันจะลำบาก ถูกต้องครับมันต้องอย่างนั้นคนผิดก็ต้องผิดสินะ ใช่ไหมผิดก็ต้องผิดก็ต้องว่ากันไปตามนั้น เหรอ บอกไปอยู่จันทบุรีเหรอเขาไม่รู้ละแต่ว่ามีคนติดตามแน่นอนมีคนคอยสะกดรอยตามอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องนี้ ทำอะไรยังไงเนี่ย ไม่ได้พ้นหรอกแอดพูดได้ดีนะเอาจริงๆ ก็น่าจะเป็นสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับแอดว่านะน่าจะเป็นสัปดาห์นี้แหละ นะเดาๆสัปดาห์นี้ แต่ไม่เกินสัปดาห์หน้าแน่นอนแอดว่านะเขาก็คงอยู่ที่สี่กอเนี่ยก็คงจะ เข้าไปหาเจ้าหน้าที่เข้าไปพบเจ้าหน้าที่แน่นอน นะคงจะยืดไปมากๆนานๆไม่ได้หรอกเพราะว่า มัน มีกำหนดของ มันมีสเก็ตนวลหรือหมายกำหนดการของมันอยู่ ยังไงก็ต้องกลับไป ยังไงต้องเข้าไปพบแน่นอน นะ <coughs> หนีไม่ได้หรอก แล้วเรื่องมันเยอะๆอย่างเงี้ยนะคุณยิ่งหนีคุณยิ่งผิดอ่ะ หนีก็จะเพิ่ม นะจะได้เพิ่มเข้าไปอีกอ่ะ เพิ่มกระทงเข้าไปอีกอ่ะไม่ได้นะ FC นะแอดบอกได้เลยว่างานนี้ยังไงก็ต้องไป แอดก็จะคอยดูนะครับ ไป <laughs> ดูกับบอพอมาเหรอโอ้ได้เจอถ้าไปเจอข้างในกันก็จะมีประเด็นแหละนะ เพราะเขามีประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองกันอยู่ ถูกไหม แล้วโจทย์ต่อโจทย์โจทย์เนี่ยไปเจอกันอยู่ทางข้างในภายในเนี่ยโอ้โหบันเทิงละงานนี้ FC เอ้ยนะครับนะ ได้ไปคุยกันแน่นอนแหละนะ ได้ไปตกลงเข้าใจกันแน่นอนแหละงานนี้ FC นะบันเทิงแน่นอน เห็นไหม บอกแล้วนะครับ กรรมมันมาติดจรวดแน่นอน มันมาติดจรวดแน่นอน จะบิดเบือนจะแก้ไขยังไง ยากแล้ว แอดบอกเลยยากยาก จะบิดเบือนใครจะมาช่วยนะแค่ช่วยพูดนะ บางคนเขาเห็นเขาก็ไม่พอใจแล้ว FC บางคนเขาเห็นเขาก็ไม่พอใจแล้วคุณพูดไปเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าพูดแล้วเหมือนกับไปช่วยชี้นำให้สังคมเขาเข้าใจผิดเนี่ย เดี๋ยวก็จะโดนทัวร์ลงนะใครที่คิดอยากจะช่วย ช่วยพูดช่วยไอ้เบี่ยงเบนประเด็นนู่นนี่นั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เหรอ หวานเจี๊ยบเลยเหรอหวานเจี๊ยบแน่คุณสลาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นสัปดาห์นี้แหละนะครับคุณจันทนาน่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะ แต่ไม่เกินสัปดาห์หน้าแอดว่านะมันก็อยู่ในเล้งตรงนี้แหละนะครับ คือมันสู้ไม่ได้หรอก แอดบอกได้เลยอ่ะ สู้ได้อย่างเดียวคือรับ นะ ทั้งสองกรณีอ่ะ ยิ่งสู้ยิ่งโดนอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆยิ่งสู้ยิ่งโดนอ่ะสู้ไปก็โดนเยอะ มันไม่มีทางสู้เลย ทุกอย่างมันประดังประเดประดังเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วยิ่งไอ้ ที่สี่กอนี่อย่าไปคิดเลย มันหลักการมันก็ผิดอยู่แล้วคุณสู้กับอะไรอ่ะคุณสู้กับระบบนะครับสู้กับ บทบัญญัติ ที่เขาบัญญัติเอาไว้นานแล้ว คุณจะไปหักล้างก็ไม่ได้เพราะเขาระบุเอาไว้ชัดเจนว่ามีโทษแบบไหนผิดแบบไหนผิดยังไงข้อไหนบ้าง เขาก็ระบุเอาไว้หมดแล้ว ไปอ่านดูได้ มันไปขัดแย้งเขาขาดเจตนาอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะ นะ ยาก แล้วพูดง่ายๆว่ายิ่งสู้ก็ยิ่งจมอ่ะ คือรับไปแค่นั้นจบแล้วรับไปก็คือ หนักมันก็เบาลงไปแค่นั้นเอง ใช่ไหม โอ้ยถ้าหนีไปก็ตายหมู่สิ <laughs> ถ้าหนีไปอยู่กับแม่ตายหมู่นะ ไปตายในรังเดียวกันนะเอาบอกง่ายๆนะ FC ไปได้ยังไงตัวนางก็ยังเอาตัวเองไม่รอด อะแล้วอันนี้มันเป็นคดีหลักคดีใหญ่นะครับไปก็ไปตายหมู่กันที่นั่นเลยตายยกครัวเอาพูดง่ายๆเขาเรียกว่าล้างเผ่าพันธุ์นะ นะ ล้างเผ่าพันธุ์ คือยิ่งพูดยิ่งแก้นะ ยิ่งแม่ออกมาพูด ออกมาแก้ต่าง ยิ่งเข้าตัว พูดไปก็ไม่มีประโยชน์เลย ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจเลย เอาพูดง่ายๆ คุณพูดก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลย จะทำให้คนเขาไปฟังเขาหมั่นไส้เอาเปล่าๆ เอาจริงๆ คือมันย้อนแย้งกับความเป็นจริงเยอะ แล้วเบื้องลึกเนี่ย มันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกเยอะ ถ้าเขาออกมางัด มันอาจจะโกรธก็ได้นะ เพราะว่าอะไร ว่าลูกเขานี่หว่า <laughs> เอ้า ถ้าลูกเขาไม่ผิดก็สู้ตามกระบวนการสิ ถูกไหมล่ะ อย่าหนีสินะ ถ้าไม่ผิดก็สู้สิ ง่ายๆ ออกมาพูด ออกมาชี้แจงสิ ถูกไหม สมัยก่อนเขายังชี้แจงทุกเรื่องเลย มีเรื่องอะไรบางทีเขาไม่ชี้แจง ชี้แจงหมด ถ้าเขาคิดว่าเขาได้เปรียบนี่เขาออกมาชี้แจงแล้ว FC บอกได้เลยนะ ถ้าได้เปรียบเขาออกมาแล้ว แต่อันนี้มันไม่ได้เปรียบไง <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเข้า ยิ่งพูดยิ่งเข้า เข้าเยอะ ไม่พูดดีกว่า แต่ไม่พูดเงียบมันก็น่าคิดนะ แอดว่าเขาไม่ได้ไปตะเตรียมอะไรหรอกที่จะสู้หรอก แอดว่านะ เขามองหาว่าช่องทางไหนว่าที่จะไปได้ไกลกว่านี้ มองหาช่องทางมากกว่า มองหาสู้อะ ทางสู้เนี่ยค่อนข้างยากมาก งานนี้ยาก ซึ่งหลายๆ คนนักวิเคราะห์ นักวิชาการ นักอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมาย เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยาก ยากถึงยากมากเลยแหละ แล้วมันจะเจาะลึกลงไปอีก แล้วยิ่งเขาสอบเนี่ยหลายๆ วันเนี่ย FC นะ โอ้โห นะ แอดไม่เคยเห็นแบบไหนที่เขาสอบกันขนาดนี้เลย สอบนี่ โอ้โห ปะติดปะต่อ 3-4 วัน วันละเป็นเกือบ 10 ชั่วโมงอะ FC คิดดูสิ อะไรมันจะเอารายละเอียดได้ขนาดนั้น เขาต้องการลงลึกไง ต้องการก็จะเจาะไปหาผู้คนที่มีการส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย เจาะไปหา คนนู้นมีส่วนเกี่ยวข้องไหม คนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องไหม เขาไล่ไปเรื่อยๆ แล้วนะคราวเนี้ย อันเนี้ยแอดว่ามันจะบานไปเรื่อย บานไปหาเรื่องเก่าๆ อะ ถูกไหม เรื่องเก่าๆ บานไปแน่นอน แต่เสียดายนะ FC นะ เสียดายบ้านเขาอะ ที่กำลังทำก็จะเสร็จแล้วนะ โอ้โห หรูหรามาก แอดบอกได้หรูหรามาก แอดก็คาดฝันเหมือนกันว่าอยากจะไปอยู่หมู่บ้านนี้เหมือนกัน <laughs> นะ ใช่ครับผม นานมากนะคุณนุสลา นานจริงๆ นะครับ